ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งทุเลาการบังคับคดีตามคำสั่งทางปกครองปลดนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรออกจากราชการไว้เป็นการชั่วคราวก่อนการพิพากษาจนกว่าศาลนั้นจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเป็นอย่างอื่น สำหรับกรณีคำสั่งปลดนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรตามคำสั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นจากกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐมีมติชี้มูลความผิดผู้ฟ้องคดีว่าด้วยความผิดตามมาตรา 157 และมาตรา 123 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี 2542 และกระทำความผิดวินัยร้ายแรงฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามมาตรา 85 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน กรณีนายชัยวัฒน์เป็นผู้ที่เห็นชอบโครงการอพยพชุมชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนไทยพม่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเพชรบุรีหรือยุทธการตะนาวศรีจึงมีคำสั่งให้ปลดนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรเมื่อวันที่ 2 เมษายน ปี 2564